유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래.
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้นักเรียนไปอ่านเรื่องมดดำมดแดงกันแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้เมื่อนักเรียนอ่านแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดเล่มสีส้มไว้หรือยังคะ เมื่อเตรียมแล้วเราไปเริ่มทำแบบฝึกกันเลยค่ะไหนใครอ่านกันบ้านที่คุณครูให้ทำบ้างคะ กันบ้านง่ายๆก็คือให้นักเรียนอ่านเสริมใช่ไหมคะ เรื่องมดดำมดแดงใช่ไหมคะ ไหนใครอ่านแล้วยกมือขึ้นค่ะแน่นักเรียนหลายคนอ่านนะคะ หลายคนยังไม่ได้อ่านไม่เป็นไร วันนี้เรามาช่วยกันสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนเปิดภาษาพาทีท้ายบทนะคะ อ่านเสริมมดดำมดแดงค่ะ มดดำมดแดงอ่ะมีทั้งมดดำและมดแดงเลยเห็นไหมคะ ก็มาจากเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนั่นเอง เขาก็นำชื่อเนี่ยของมดเนี่ยไปตั้งเป็นชื่อสมาชิกกลุ่มที่เด็กๆไปเป็นนักสืบจำได้ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราลองมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าอย่างไรบ้างคะ นักเรียนลองอ่านออกเสียงดังๆให้ครูฟังสิคะ พร้อมกันเลยค่ะ มดดำก็มีสีดำอ่ามีมันตลอดทั้งตัวเลย ใครเคยเห็นบ้างคะ มีลำตัวยาวประมาณ ห้าถึงหก มิลลิเมตร ยาวไหมคะลูก ห้าถึงหก มิล นักเรียนลองวัดดูสิ เอาไม้บรรทัดมาลองวัดดูสิ ห้า มิล ตัวเล็กประมาณแค่ไหน อ่าชอบทำรังอยู่บนต้นไม้ โดยเฉพาะตามยอดของต้นไม้ใช่ไหมคะ อ่า ใบไม้แล้วก็ผลไม้ต่างๆ เมื่อมันถูกจับ และเมื่อถูกจับต้องเนี่ย ถ้ามันถูกจับต้องเนี่ยนะคะ มันก็จะส่งกลิ่นเหม็นฉุนออกมาป้องกันตัวของมันด้วย นักเรียนเคยไหมคะ เคยไปจับมดดำไหมคะ หรือโดนมันกัดไหม โดนมันต่อยบ้างไหมคะ โดนมันกัดไหม มันก็จะแสบๆคันๆเหม็นๆใช่ไหมคะ มันก็จะปล่อยกลิ่นออกมาด้วย ต่อไปเราไปดูมดแดงกันนะคะ มดแดงก็มีสีสัน อ่า มีสีน้ำตาลแดง นี่ตลอดทั้งตัวเลยนะคะ รวมทั้งหนวดและขาของมันเนี่ย อ่า มีตาเล็กๆ สีน้ำตาลแก่อยู่ข้างลำตัวนะคะ ยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตร อ่า แสดงว่ามดแดงยาวกว่ามดดำใช่ไหมคะ อ่ ก็ทำรังอยู่ตามกิ่งไม้นะ ก็จะเอาใบไม้เนี่ยมาห่อกันเข้า เวลาถูกรบกวนนะคะ มันก็จะป้องกันตัวเองด้วยการปล่อยกรดออกมาแล้วก็กัด ทำให้เกิดอาการคันแล้วก็แสบร้อนด้วย ใครเคยเห็นมดแดงบ้างคะ ใครเคยทานไข่มดแดงบ้างยกมือขึ้นนะหลายคนชอบใช่ไหมคะ คุณครูก็ชอบเช่นกัน อ่า นี่คือเรื่องของมดดำมดแดงนะคะ เอาไปเปรียบเทียบกับ กลุ่มปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะว่า เขาทำงานยังไง เขามีชื่อยังไงนะ เดี๋ยวนี้เราลองไปอ่าน บท ประพันธ์นะคะ เกี่ยวกับ มดดำมดแดงนะ ค่ะ ให้นักเรียนอ่านคลอเบาๆตามครูไปด้วยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยออกเสียง นะคะ เป็นร้อย กรองนะคะ ค่ะ พร้อมกันเลยนะคะ มดเอ๋ยมดน้อย กระจ้อยรอยน่ารัก เป็นนักหนา รวมกำลังประสานงาน ไม่พูดจา พอเจอหน้า หยุดชะงัก ทักทายพลัน สามัคคี รวมใจ ไม่ย่นย่อ มีวินัยใจคอล้วนแข็งขัน ใครบังอาจมุ่งร้าย ทำลายมัน ต่างกรูกันสู่ยิบตา พร้อมหน้าเอ่ย เห็นไหมคะ เมื่อนักเรียนฝึกอ่าน แบบร้อยกรองดูแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะได้รู้สึกซาบซึ้งนะคะ ถึงวรรณกรรมไทยนะคะ วรรณคดีไทย ร้อยกรองไทยมีความไพเราะนะคะ ลองฝึกท่องดูร้องดูนะคะ ถ้านักเรียนเห็นบทร้อยกรองนะคะ นักเรียนก็ออกเสียง นะ อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าบทประพันธ์ประเภท กลอนดอกสร้อยนะคะ ขึ้นเอ๋ยลงเอ๋ยนะ เดี๋ยว ในบทต่อๆไปเนี่ยนักเรียนก็จะได้เรียนรู้กันนะคะว่า บทดอกสร้อยเป็นอย่างไรนะคะ อ่านักเรียน ลักษณะของมดเนี่ย มดเนี่ย อ่าตัวเล็กๆใช่ไหมคะแต่ว่าเขาเนี่ยโอ้โหช่วยกันทำงานใช่ไหมคะ อืมเจอหน้ากันเนี่ยก็หยุดคุยกันนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่ามดเนี่ยมันจะมักจะจะหยุดกันมันจะชะงักเลยนะ เจอกันแล้วจะทักทายกันเอาเอาหนวดของมันคุยคุยกันส่งสัญญาณใช่ไหมคะ อ่าอาจจะบอกว่าไปไหนเอ่ยไปทำอะไรไปขนอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ่านักเรียนลองสังเกตดูนะ ว่ามันจริงหรือเปล่าที่มดมันจะหยุดทักทายกันเวลามันเดินสวนกัน นะ และ มดเนี่ยก็จะสามัคคีกันทำงานใช่ไหมคะไม่เคยย่อท้อเลยเขามีวินัยของเขามากเขาจะทำงานทั้งวันเลยใช่ไหมคะเออไม่รู้ว่าเขาได้ได้หยุดพักบ้างไหมบ้านใครมีมดเดินขบวนเป็นแถวๆบ้างคะยกมือขึ้น อ่าใช่เลยนะคะที่บ้านครูก็มักจะมีมดนะคะเดินขบวน นะก็จะเห็นอยู่บ่อยๆ อ่า แต่ถ้าใครชอบไปยุ่งไปทำร้ายมันนะมันก็จะเป็นยังไงคะสู้ยิบตาสู้ไม่ถอยเลยใช่ไหมคะกัด ไม่ปล่อยเลยใช่ไหมคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของมดนั่นเองว่ามีความสามัคคีช่วยเหลือกันสู้ไม่ย่อถอยไม่ย่นย่อทำงานหนักก็ช่วยเหลือกันนั่นเองนะคะ ค่ะต่อไปเรามาดู แบบฝึกเล่มส้มนะคะหน้าที่สอง นักเรียนเปิดไปนะคะ เราไปดูแค่ข้อที่เจ็ดนะคะข้อที่เรายังไม่ได้ทำนะ อ่านักเรียน คำโจทย์เขาบอกว่าอย่างไรคะ มดดำและมดแดงมีวิธีการป้องกันตัวอย่างไรเมื่อถูกจับต้องหรือรบกวน เราเพิ่งอ่านไปเมื่อสักครู่นี้เองว่ามดดำมดแดงมีวิธีป้องกันตัวอย่างไรใช่ไหมคะนักเรียนเขียนตอบได้เลยค่ะเขียนเองนะคะวันนี้คุณครูไม่ได้ช่วยแล้วนะคะเขียนเองเลยค่ะ อ่าเขียนเลยนะคะ อ่าใครตอบเสร็จแล้วเปิดไปหน้าต่อไปนะคะเปิดไปข้อแปดเลยค่ะ ค่ะต่อไปนักเรียนดูข้อแปดนะคะข้อแปดเขาว่าอย่างไรคะ เรื่องมดดำมดแดงให้ข้อคิดแก่นักเรียนเรื่องใดบ้างยกตัวอย่างการกระทำของมด ประกอบคำตอบด้วยนะ ให้ข้อคิดอย่างไร นักเรียนต้องเขียนข้อคิดนะคะอ่าเดี๋ยวครูจะแนะให้นักเรียนนะคะข้อคิดนะนักเรียนต้องพูด ประมาณไหนต้องเขียนว่ายังไงคะ อ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะตอนนี้ครูยกตัวอย่างอยู่นะ เช่น ความสามัคคีคือพลังนี่ข้อที่หนึ่งนะนะนี่คือข้อคิดนะสอง ข้อสอง ความไม่ย่นย่อต่ออุปสรรค เห็นไหมคะว่ามดเนี่ยเขาไม่มีความย่อท้อนะคะเขาทำงานอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ไม่ย่อท้อเลย แล้วก็หรือสามอ่าจุดๆๆให้นักเรียนลองคิดเพิ่มสิคะว่า มดเนี่ย เราได้ข้อคิดอะไรจากการอ่านเรื่องมดบ้างอ่าลองคิดเพิ่มนะคะที่ไม่ซ้ำกับครูนะ เดี๋ยวสำหรับข้อแปดนี้นะคะใครที่สามารถคิดข้อคิดได้แตกต่างที่ไม่ซ้ำกับครูนะคะครูจะให้คะแนนเพิ่มนะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะอ่านของข้อสอบอ่าอ่านแบบฝึกของนักเรียนดูนะคะนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อไว้ข้างใต้ข้อแปดด้วยนะคะเวลาครูตรวจนะครูก็จะเห็นว่านักนักเรียนชื่ออะไรส่งงานครูนะคะ ต่อไปนักเรียนเปิดไปหน้าที่สี่นะคะข้อสองย่อยอ่าอ่านคำชี้แจงพร้อมกันค่ะ อ่าอ่านคำแล้วเลือกคำนะคะเติมลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ เห็นไหมคะ มีอยู่ห้าข้อนะแต่ว่าคำที่ให้มานั้น เยอะกว่าห้าข้อแสดงว่าต้องมีคำที่ตัดทิ้งไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนเติมคำลงไปให้สมบูรณ์นะคะมันจะมีคำที่ เราอ่านไปแล้วในหนังสือภาษาพาทีนะถ้านักเรียนไม่รู้ว่าจะเติมคำไหนลงไปแล้วจะถูกไหมนักเรียนก็ไปเปิดในหนังสือพาทีเป็นคู่มือในการหาคำตอบนะคะครูยกตัวอย่างให้ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูดูคำให้นักเรียนก่อนนะคะ คำเนี่ยมีให้ หกคำแต่มีห้าข้อใช่ไหมคะต้องมีอยู่คำหนึ่งที่ไม่ได้ใช้นะคะ ข้อหนึ่ง ขะมัม อ่าข้อสองกติกาข้อสามเยาะเย้ย ข้อสี่จอกแจกอ่านว่าจอกแจกนะคะ ข้อ สามัคคีข้อหก กระจ้อยร่อยข้อเจ็ดกระฉับกระเฉงอ่าให้นักเรียนนำคำเหล่านี้ ไปเติมลงในช่องว่างให้สมบูรณ์นะให้ถูกต้องด้วยนะนักเรียนต้องอ่านก่อนอย่างเช่นข้อหนึ่ง มดมีขนาด ตัวเล็ก อะไรคะนักเรียนจะใส่ตัวเล็กเติมข้างหลังว่ายังไงคะ อ่าถูกต้องค่ะต้องเขียนว่ามดมีขนาดตัวเล็กกระจ้อยร่อยใช่ไหมคะอ่าเหมือนที่เราอ่านเรื่องไปแล้ว อ่ะที่เหลือสี่ข้อนักเรียนทำเองได้เลยค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อลงไป ด้วยนะคะสำหรับหน้านี้นะ อ่าต่อไปข้อสามสิ่งที่นักเรียนต้องทำวันนี้ก็คือข้อสองข้อสามนะคะ เติมพยัญชนะที่หายไป นะเติมพยัญชนะที่หายไปแล้วก็นำมาแต่งประโยคอ่าอันนี้นักเรียนจะต้องใช้การคิดวิเคราะห์ ความคิดวิเคราะห์ด้วยนะคะ มีอยู่ ห้า ข้อย่อยเล็กๆนะคะ ข้อสามนะ นักเรียนต้องข้ามไปหน้าที่ห้าด้วยนะ มันมีอีกสองข้อ ข้อสี่กับข้อห้า อ่าเดี๋ยวครูยกตัวอย่างข้อหนึ่งให้นักเรียนดูนะคะ ข้อหนึ่งนักเรียนคิดว่าพยัญชนะไหนหายไปคะ มีสอเสือ ขีด สระอา ขีด แล้วก็สระอีกอไก่ อ่าหลายคนคิดออกปุ๊บเลย สมาชิก ใช่ไหมคะอ่านักเรียนก็เติมมอม้า เติมชอช้าง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วนักเรียนก็นำไปแต่งประโยคอย่างเช่น ฉันเป็นสมาชิกของสายลับ มดดำแบบนี้เป็นต้นนะคะอ่าที่เหลืออีกสี่ข้อนักเรียนทำเองอ่ะอันนี้ครูมีการบ้าน สองข้อใช่ไหมคะ ข้อสองข้อสามแล้วก็ ข้อย่อย ข้อเจ็ดข้อแปดใช่ไหมคะอ่ะมีแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้อ่าขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนและทำงานนะคะ พบกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย